สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับมาแบ่งปันให้เพื่อนได้ชมกันเหรียญนี้เป็นรุ่นหลังพปลนะครับหลังพปล เหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับเป็นบล็อกนิยมสุดใน ในรุ่นนี้นะครับ บล็อกนิยมเนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้ ตรงกอไก่นะครับกับมอม้าจะมีเส้นแตกนะครับตรงข้างล่างขากอไก่นะครับจะมีเส้นแตกสองเส้นนะครับ แล้วก็ตรงมอม้านะครับจะมีเส้นแตก เห็นไหมครับกอไก่นะครับมีเส้นแตกสองเส้นแล้วก็ตรงมอม้านะครับ แบบนี้เรียกบล็อกนิยมนะครับเป็นบล็อกนิยม และด้านหลังเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสอง สอง สองบล็อกนะครับสองแบบ จะมีแบบ หลังชฎานะครับปลายชฎาเนี่ยคมกับไม่คมเหรียญนี้คมนะครับจะแหลมคมแล้วมีเส้นแตกรอบข้างๆนะครับ เหรียญค่อนข้างนะครับหนานะครับเป็นขอบหนาเป็นขอบหนา ฉะนั้นเนี่ย ด้านหน้าพื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นแอ่ง นะครับเมื่อเป็นแอ่งปุ๊บเนี่ยขอบเหรียญจะสูง ขอบเหรียญเนี่ยจะสูงหมดเลยครับตั้งสูงหมดเลยขอบเหรียญนะครับตั้งสูงเป็นแอ่งแล้วก็ slope ลงไปนะครับลงต่ำไปเรื่อยถึงองค์องค์พระนะครับ องค์พระ ด้านหน้านะครับเขียนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโก อันนี้ตัวยันนะครับหลวงหลวงพ่อเกษมเขมโกข้างล่างนะครับวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ด้านหลัง นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับสุสานไตรรักษ์ แล้วก็มีโค้ดนะครับมีโค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับ ลำปาง ทีนี้ถ้าเราเอียงเหรียญนะครับเนื่องจากเหรียญเนี่ยเป็นการแกะบล็อกเนี่ยให้เป็นแอ่งเห็นไหมครับมองตาเปล่าจะรู้สึกได้ว่าเป็นแอ่ง งั้นองค์พระท่านเนี่ยนะครับการแกะก็จะต้อง สูงนะครับนูนขึ้นมาตรงหน้านะครับส่วนหน้า ส่วนหน้าเนี่ยจะสูงนูนขึ้นมาครับสูงนูนขึ้นมาเห็นไหมครับ กว่ากว่ากว่าลำตัวนะครับส่วนด้านหลังพลิกไปด้านหลัง นะครับ ด้านหลังพื้นนะครับเสมอกันนะครับอ๋อด้านหลังโทษทีครับด้านหลังเนี่ยพื้นต้องเสมอกันนะครับเสมอกันไม่เป็นแอ่งนะครับแล้วก็ ไม่มีเม็ดผดแล้วก็ กากที่กากนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แต่เราเอียงอย่างนี้ส่วนที่นูนนะครับ เราก็จะเห็นเฉพาะ ชฎากับพปลนะครับที่สูงกว่าเห็นไหมครับสูงเด่นขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ อันนี้พระเนี่ย เป็นพระปั๊มนะครับเป็นพระปั๊ม ก็จะมี ขอบนะครับมีปีกก็ต้องมีร่องรอยร่องรอยกันเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดขอบนะครับ มีบล็อกตัวเมียตัวผู้นะครับตัดขอบ เดี๋ยวเรามาดูตัวขอบตัดกันนะครับ พระค่อนข้างหนานะครับขอบจะหนา เราดูรายละเอียดนะครับพระปั๊มเนี่ยเป็นพระ นะครับต้องต้องมีร่องรอยการกระแทกปั๊มนะครับคือมีเส้นเสี้ยนนะครับขึ้นเต็มทั่วองค์เลยครับเส้นเสี้ยนจากรอยกระแทกโลหะนะครับเส้นเสี้ยนแล้วก็ตามเส้นผมเส้นหน้าผากเม็ดตาจมูกปากนะครับตามริ้วจีวรนะครับเหมือนเอ่อเป็นเบสิกทั่วไปของพระปั๊มนะครับจะมีเส้นกระจายไปทั่วนะครับตามร่องลึกๆก็จะมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวให้เราเห็นนะครับ ของเก๊ก็มีนะครับแต่ของเก๊มันจะ ไม่คมนะครับจะดูตื้นเบอร์นะครับแล้วก็ทื่อๆนะครับแล้วก็ตัวหนังสือนะครับก็จะมีการแกะฟอนต์นะครับตัวหนังสือนะครับมีรอยต่อตัวหนังสือรอยต่อยันนะครับ นะครับมีบางทีก็ปั๊มก็ซ้อนกันนะครับแกะแกะรอยแกะซ้อนนะครับอันนั้นเป็นธรรมชาติของพระปั๊มของพระแท้เลยนะครับ บล็อกนี้เป็นการแตะแกะพระที่ได้ได้ชัดมากเหมือนหลวงพ่อมากนะครับใบหน้า เม็ดตานะครับมีเส้นในตา เส้นจมูกนะครับเส้นปากเส้นเสี้ยนนะครับตามพื้นผิวร่องนะครับ พื้นนะครับ พื้นนะครับก็มีเส้นเสี้ยนนะครับเต็มหมดตรงนี้นะครับตรงบ่าหูนะครับ อ่า เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะครับของเก๊ถอดออกไปเนี่ยครับจะไม่คมนะครับไม่เป็นแท่งนะครับไม่คมไม่เป็นแท่งอย่างนี้นะครับ จะไม่คมไม่เป็นแท่ง นะครับจะตื้นๆเบลอๆนะครับ แล้วก็ธรรมชาติของปั๊มปั๊มนะครับจะมีเส้นขอบในนะครับจะมีเส้นขอบในวิ่งนะครับวิ่งในขอบเหรียญนะครับ นี่ครับจะมีเส้นวิ่งในขอบเหรียญนะครับ ดูนะครับดูผิวพรรณวรรณะโลหะนะครับสวยนะครับมีผิวไฟขึ้นตามซอกตามอะไรนะครับเต็มไปหมดนะครับ พลิกมาด้านหลัง ด้านหลังนะครับหูเจาะนะครับเจาะจากด้านหน้า พลิกมาด้านหลังนะครับหูเจาะเจาะมาจากด้านหน้านะครับต้องมีเนื้อปิ้นเกินมาด้านหลังนะปิ้นตั้งนะครับอย่างนี้นะครับปิ้นตั้ง แล้วก็ไม่มี ไม่มี ขอบซ้อนนะครับ ถ้าขอบซ้อนนะครับเป็นการถอดนะครับส่วนมากจะเกนะแล้วก็ไม่ยับยุยี่นะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับตัวยันตรงบ่าบ่าหูจะลึกคมนะครับลึกคมตัวหนังสือนะฮะ เป็นรอยต่อยันเลยนะครับมีรอยแกะฟอนต์นะครับแล้วก็ เฉพาะเหรียญเนี้ยสังเกตดีๆนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะตุกปั๊มหรือตัวยันปั๊มแล้วจะกระแทกบี้แบนหน่อยนะครับกระแทกปั๊มนะครับแต่เราลงกล้องเข้าไปเนี่ยพอเราลงกล้องเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นกระแทกเส้นเสี้ยนนะครับบนรอยก็เป็นจุดไว้ดูได้นะครับ คมๆนะครับ ขอบเหรียญนะครับจะมีเนื้อเนื้อปิ้นนะครับเนื้อปิ้นเนื้อเนื้อเนื้อปิ้นออกมานะครับตั้งๆนะครับ รอบขอบเหรียญเลยนะครับแล้วก็มีเส้น เส้นในนะครับ เส้นในขอบเหรียญนะครับ ยันก็มีรอยต่อยันนะครับ โค้ดนี่นะครับโค้ดเรามาดู โค้ดแท้นะครับจะต้องมี ร่องรอยของการตอกโลหะเข้าไปนะครับ เนื้อต้องปิ้นนะครับปิ้นแล้วก็ บวมขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วร่องรอยเนี่ยจะลึกโค้ดนะครับเห็นไหมครับโค้ดจะมีความคมลึกนะครับเป็นธรรมชาติของการตอกโลหะเข้าไปนะครับเนื้อจะต้องปิ้นนะครับปิ้นแล้วก็บวมขึ้นมาที่ปาก ตรงขอบๆนะครับและในร่องของของการตอกโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนนะครับมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับ มันต่างจากโค้ดของเก๊นะครับที่เขาเอาไปถอดนะครับก็จะใช้หล่อเอานะครับ เพราะของเก๊เนี่ยจะไม่มีเวลาไม่เสียเวลามานั่งตอกทีละเหรียญแล้วครับอันนี้มันจะเหมือนกันหมดเลย องศาของการตอกโค้ดเนี่ยพระแท้เนี่ยมันจะไม่ไม่ตรงกันนะครับไม่เท่ากันเต็มบ้างไม่เต็มบ้างเอียงซ้ายเอียงขวาเป็นธรรมชาตินะครับแต่ของเก๊เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะครับเพราะมันหล่อมานะครับ แล้วก็ชฎาเนี่ยเห็นไหมครับ คมมาก ตรงเนี้ยเนื้อมิชฎาเนี่ยตรงข้างในเนี่ยตรง ร่องชฎาเนี่ยลึกมากลึกคมแล้วก็ มี มีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในเต็มเลยนะครับเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในเต็มเลยนะ เป็นเม็ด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 เลยครับเป็นเหลี่ยมๆชฎาก็คมมาก มีเส้นขนแมวนะครับมีเส้นขนแมว ที่ปลายชฎานะครับเต็มเลย ต่อเนี่ยยันมีรอยต่อยัน นะครับ นี้มาดูตัวตัดนะครับ พระปีสองกว่านะครับก็ยังตัดอย่างนี้นะครับตัดครึ่งใบ นะครับ ตัดครึ่งใบ คือตัดขาดครึ่งใบแล้วก็ฉีกนะครับตัดตัดครึ่งใบแล้วก็ฉีกขาดนะครับเป็นเหมือนเม็ดทรายนะครับเป็นเม็ดทรายนะครับ ด้วยตาเปล่านะครับเห็นเป็นเม็ดทรายอย่างนี้นะครับ หรือบาง คนโบราณก็เรียกว่ารากบัวนะครับเป็นเยื่อๆเป็นใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้ครับ ผิวไฟยังมีเห็นเต็มเลยครับ ตรงบ่าหูนะครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นจุดดูนะครับก็จะมีแท่งขึ้นมาสองแท่งนะครับ เป็น ฟันเฟืองของตัวตัดนะครับตัวนี้เป็นจุดดูเก๊แท้เลยนะครับ เดี๋ยวลองขยับไปใกล้ๆนะครับ โฟกัสมาใกล้ๆ อืมครับ เป็นสองแท่งนะครับ เราพลิกพลิกเหรียญไปอีกด้านด้านหนึ่งนะครับพลิกไปอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีแท่งหนึ่งนะครับจะมีแท่งหนึ่ง จะมีแท่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วพลิกกลับมานะครับด้านขวานะครับด้านขวาตรงนี้นะครับด้านขวามือเรานะครับ ตรงนี้นะครับ จากระหว่างช่วง สิบสองนาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกาช่วงตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ขอบตัดนะครับฟันเฟืองตัวนี้นะครับมันจะเป็นขอบเหมือนเหรียญห้านะครับตรงนี้เป็นจุด จุดตายเลยนะครับจุดจ่ายตังเลยนะครับ จุดจ่ายตังเลย มันจะขอบมันจะ ที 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 อย่างเงี้ยครับ ที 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 สับสับสับ ที ที นะครับเป็นขอบสตังเลยครับขอบเหรียญเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ช่วงนี้นะครับนี่นี่ อันนี้เป็นจุด จุดฟันธงนะครับว่าเก๊แท้นะครับ ดูไม่ยากครับนะครับถ้าเข้าใจแล้วนะครับดูไม่ยาก รุ่นนี้แกะบล็อกสวยนะครับแล้วก็ มีจุดให้ดูนะครับชัดเจนในเรื่องของโค้ดในเรื่องของตัวตัดนะครับ หูเจาะนะครับหูเจาะก็เจาะแบบไม่ไม่ไม่กว้างนะครับเจาะรูเล็กๆนะครับรูเล็กๆมีเนื้อปิ้น มีเนื้อปิ้น มีขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญ มีเส้นขอบเหรียญในนะครับ ด้านหน้าขอบเหรียญก็จะสูงนะครับ พื้นก็จะ slope ลงมาเหมือนแอ่งนะครับด้านหลังตรงนะครับเรียบตรง เรียบตรงนะครับไม่ slope นะครับ นี่ครับขอบ ตัดครึ่งใบแล้วก็ฉีกขาดนะครับเป็นเม็ดทรายหรือรากบัวนะครับ รุ่นนี้กำลังมาแรงเลยนะครับอยู่ในสิบเหรียญนิยมของพ่อเกษมนะครับแล้วก็ ห้าอันดับเหรียญนิยมนะครับ ร่วมกับเหรียญกองพันลำปางสองนะครับแล้วก็เหรียญกิ่งไผ่แล้วก็เหรียญหลังพอพลอนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ย ทะลุล้านไปแล้วนะครับล้านกว่าเนื้อเงินก็ เนื้อเงินก็ สองสามแสนนะครับแล้วแต่สภาพสวย นวะก็ สี่ห้าหมื่นนะครับ ทองแดงนะครับสวยๆผิวลุ้งๆเลยนะครับมีขึ้นหมื่นนะครับมีขึ้นหมื่นแล้ว นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ ท่านชอบท่านถูกใจนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อเกษมนะครับ ออกไปนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีมีชัยนะครับ